กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับเกม Mahjong Ways สองนะมาที่ทุน หนึ่งพัน บาทนะมาผมขออนุญาตไปที่ auto spin ดีกว่าเดี๋ยวปรับ bet ก่อนหนึ่งบาทนะ auto spin แปดสิบรอบ อยู่ไหนแปดสิบมา
我的花都谢啦。
ขนมพ่อเจ้าชาย สูตรเด็ดสูตรดวงพวงลำไยสูตรไหนก็ไม่รู้มาแต่นี่แหละ สูตรเดิมของเราในช่วงนี้นะปั่นมันปั่นไม่ค่อยได้นะมา auto spin ดูก่อน
东园一点红，
ต้องมาเออไม่ไหลสองกลมพอยอดชายโอ้โหยังสวยเลยเมื่อกี้
二条，
เออยังหวะนี้วายมาเติมแล้วห้า แต่เป็นห้าขีดแต่ไม่ใช่ห้ากลมไอ้ห้ากลมแม่งก็ตกผิดช่องอีกโอ้โหหัวควายจริงเฮ้ย โอ้โห
五条，
อุตส่าห์เป็นวายแต่วายไม่อยู่ไกลดูห้ากลมโอ้โหแต่ละตัวโอ้โหสองฟองพ่อหนุ่มพอยอดชายโอ้โห มันจะไม่แตกก็ ไม่แตกเลยนะพ่อหนุ่มนะ
五条，
เอ้ยจังหวะนี้วายยังอยู่แล้วไหลไปอีกทีแล้วภาษาจีนไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยว่ะ โอ้โหเกลือจัดเลยเฮีย
前
เอ้ย สาม น่าจะมีสามว่ะ โอ้สามโคตรเยอะเลยเมื่อกี้อย่างสวยเลย เฮ้ย โอ้โหดู
五条，
นะเฮียเบ็ดน้อยมึงแตกดีที่หายเลยนะ
一点红，
โอ้โห ยังไงพระเจ้าชาย ยังไงพระเจ้าชายยังอืไม่มีให้ไหลเลยเว้ย โอ้โหโอ้โหมา
二条，
สามสิบสองรอบ
东园一点红，
เฮ้ย โมเดียวหายเลยว่ะเฮียไม่มีอะไรเลยวะอะไรวะ หนึ่ง สองขีดโอ้โหสองกลม เฮ้ยมายี่สิบรอบ
一点红，
ยี่สิบสองรอบ
五条，
ยังไงวายมาจังหวะนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสองขีดแล้วสอง สองกับสามอะ สักตัวนะสองกับสามนะ
二条，
สองกลมจังหวะนี้ได้ไหลแล้วห้าขีดช่องแรก ไม่มีนะห้าขีดไม่มาตามนัดโอ้โหเสียใจ
五条，
ห้าขีดมาแล้ว หมดแค่นั้นว่ะ ไม่มีอะไรเลย พ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย เพราะ ภาษาจีนสองสี่เมื่อกี้มาห้าสี่สามสองหนึ่ง หมด มาขออนุญาตปรับไปที่เบ็ดสิบบาทนะ โอ้โหไม่ไหวเฮีย แปดสิบรอบไม่มีเฮียอะไรเลยสองขีดไปจังหวะนี้ไหลไปหนึ่งทีแล้วห้าขีดช่องแรกไม่มีนะฮะโอ้โหไอ้เหี้ยห้าขีดอะไรวะเฮียไม่อือมาเออ
五条，
กำลังจะด่าเลยสัตว์ โอ้โหเฮียมึงไม่มาตามนัด เฮ้ยจังหวะนี้ไหลอีกละเออไหลสองกลม ไหลแล้ว หมดวะไม่ไหลวะไหลนิดเดียววะอะไรวะ มาพ่อยอดชายพ่อยอดชายพ่อยอดชายโอ้โหยังไงยอดชาย ยังไงยังไงยังไงก่อนยังไงก่อน เอ้ย โอ้โห ไหลเกินไอ้เหี้ยไหลลงเนี่ยปักปักปักเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้โหพ่อยอดชายกู มาจังหวะนี้ไหลหรือไหลมาจังหวะนี้ห้าขีดได้ไหลหนึ่งทีแล้วสองขีดช่องแรกไม่มีโอ้โหไม่มาตามนัดเลยว่ะ อะไรวะ อือหืออือหือ สามสามมาสองเฮ้ยภาษาจีนอือหือสวยนะภาษาจีนนี้ กูจะแตกน้อยเกินว่ะไม่ค่อยไหลเลยมา พ่อยอดชายพ่อยอดชายพ่อยอดชาย พ่อยอดชาย พ่ออือหือพ่อยอดชายกูไม่ไหลว่ะ วายคู่จังหวะนี้ฮาดิไหลไปหนึ่งทีแล้วภาษาจีนมาหรือเปล่าช่องแรก โอ้โหภาษาจีนไม่มาขาดแค่ช่องแรกอะไรวะ ดูดิผู้โหภาษาจีน เอ้ย โอ้โหพ่อยอดชายกู มามายังไง มายังไงสองขีดอือหือสองขีดกูไม่มาว่ะเฮียอะไรวะ พ่อยอดชายพ่อยอดชายพ่อยอดชายโอ้โห เอาหน่อยพ่อยอดชาย เอาหน่อยโอ้โหมาทีละฟองสองฟองเนี่ยห้าขีดไปห้าขีดได้ไหลแล้วห้ากลม อือหือห้าขีดเดินมาซ้ำว่ะ น่าจะเป็นห้ากลม มาโอ้โหห้าขีดห้ากลมอีกแล้ว เอ้ย ไหลหืม ไม่มีเอ้ยพ่อหนุ่มพ่อยอดชายกว่าจะมานะพ่อยอดชายโอ้โหมายังไงก่อน ยังไงก่อน ผมไม่มีเลยว่ะ ไม่มีเลยเออ สองขีดสองขีดไหลไปดอกนี้แล้วสองอือหือไอ้สอง มีไหมโอ้โหสองกลมไม่มีเลยเหี้ยช่องแรกอะไรวะ มาห้ารอบสุดท้าย ไหลไปจังหวะนี้ห้ากลมโอ้โหห้าขีด ทำมะเขือเหี้ยอะไรวะห้าขีด สาม สอง หนึ่งรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายโอ้โหเหี้ยไม่แตกเลยเหี้ยห้ารอบ โอ้โห auto spin อีกสักรอบดีกว่า อือหือไม่ไหวยิงมา แปดสิบรอบเหมือนเดิม ยังไงเอ้ยโอ้โห มาเฉยหรือวะ กูไม่น่า auto spin เลยเฮีย โอ้โห อืมยังไงสองรอบ อย่าบอกว่าเกลือหมดเลยเดี๋ยวนะใจะเย็นพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย พ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อหนุ่มหกรอบไปแล้วนะห้ารอบแล้วนะแล้วสี่รอบจังหวะนี้สามรอบจังหวะนี้สองรอบจังหวะนี้ไอ้เหี้ยเออ โอ้โหเออ เฮ้ยสองรอบสุดท้ายอะไรวะ เหงาหนึ่ง เหงาสองโอ้โหเหี้ย สิบสองรอบมึงแตกรอบเดียว โอ้โห ว่าหวัง อือหือเชื่อมึงเลย มายังไง ไปเหลืออยู่หกสิบรอบ โอ้โหยังเหวอเลยเหี้ยสิบสองรอบมึงแตกรอบเดียว โอ้โห มาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อยอดชายห้าสิบสามรอบ แล้วห้าสิบสี่เก้าสี่แปด เฮ้ยไหลภาษาจีนวันนี้ไหลอะไรโอ้โหไม่มีอะไรให้ไหลด้วย เฮ้ยจะมาไหลดีอะไรเบ็ดบาทเดียวเลยไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วไอ้พอกูปรับเบ็ดสูงแล้วมันไม่ไหลนะเพราะดูดิก็ดูดิโอ้โหภาษาจีนสีแดงไหมภาษาจีนสีแดงภาษาจีนสีแดงช่องแรก เฮ้ย โอ้โหเหี้ยแล้วก็ไหลดีนะแต่แบบนี้แหละนะไอ้เหี้ยอะไรวะ อือหือมาเอาอีกเดียวอีกดิ โอ้โห พระเจ้าใจกู มา ฮะ ห้ากลมยังสวยเลยไอ้เหี้ย เหลืองเป็นแถบเลย มาจังหวะนี้สามมาแล้วห้ากลมนี่ไหลไปหนึ่งทีภาษาจีน โอ้โหมาตามนัด เฮ้ย สวยจัดเหี้ยภาษาจีนมาตามนัดเฉยเลยมาสามสิบหกบาทโอ้โห มายังไงยังไง
东园一点红。
สามอือหือสองมาทำไมวะ น่าจะเอาสามมาก่อนวายมาจังหวะนี้สองขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสองกลมมีหรือเปล่าโอ้โหสองกลมตกลงมาผิดช่อง ภาษาจีนของเรานี่ไหลสามช่องแรกพ่อหนุ่มพ่อยอดชายไหลสองโอ้โห เฮ้ย มันก็ไหลดีเกิน มาสิบรอบ ยังไง โอ้โห รอบสุดท้ายอือหือ มาขออนุญาตปรับไปที่เบ็ดสามสิบดีกว่า เฮ้ย นี่ให้ยี่สิบดีกว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
好歹让我吃一个嘛。
เออมายี่สิบ มายังไง อือหือ คิดถูกคิดผิดอะ ยังไงก่อนพ่อชายยังอือหือไอ้เหี้ย มึงจะแตกทีเดียวดิวะโอ้โหมึงจะแตกกระป๋อยเดียวมึงไม่ต้องแตกหรอกไอ้เหี้ย โอ้ย มา ฮะอือ ดูห้ากลมสีทองสามมารอแล้ว ยังไงพระยอดชายโอ้โหวายมีก็ไม่ไหลวายมาจังหวะนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วฮะ โอ้ยเหี้ยห้าขีด โอ้โห มายังไงยังไงยังไง โอ้โห โอ้โหพระยอดชายพระยอดชายพระยอดชายยังไงยอดชายโอ้โหยอดชายจังหวะนี้ยอดโอ้โหห้ากลม โอ้ยเฮียไม่ไหลให้เลยว่ะอะไรวะสองขีดอือหือสองขีดก็ไม่ได้ มาจังหวะนี้ฮะอือ มาพระยอดชายสะโอ้ย เฮ้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม อือน่าจะมีสี่เหลี่ยม โอ้ไม่ไหลเฉยเลยว่ะอะไรวะ มา พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเฮ้ยฟองหนึ่งพ่อหนุ่มเรียบร้อยอีกฟองหนึ่งอือมา โอ้โหเหี้ยกว่าจะมาให้กู พ่อยอดชายพ่อยอดชาย ยังไงพ่อยอดชายอย่าเหงานะอย่าเหงายาวนะ อย่าเหงาโอ้โหเหี้ยเหงาจริงเหงาอีกแล้วเอ้ยวายสามตัวจังหวะนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ววายยังเหลืออยู่สองโอ้โหเหี้ยไม่มีคู่ โอ้โหไม่มีคู่ห่าเอ้ยอะไรวะ โอ้โห อือหือมา รอบสุดท้ายยังไง โอ้โหหมดเลยเหี้ยแตกรอบเดียว ไอ้ห่าเอ้ยไม่มีคู่แตกหนักรอบเดียว โอ้โหมาขออนุญาตปรับไปที่เป็นสามสิบนะ มาสามสิบบาท มายังไงมายังไงมา โอ้โห มาหาขีดเออทีนี้มึงไม่มานะไอ้เหี้ยห้าขีดโอ้โหคุยวายคู่มาไหลไปหนึ่งทีแล้วยังไงอือแค่นั้นไหวเหี้ยไม่ไหลเยอะเลย มาสามสิบรอบ ยังไงสิ ยังไงสิพ่อหนุ่มยังไงสิพ่อหนุ่ม ยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่มวายแล้วโอ้โหห้าขีด
东园一点红。
แล้ววายคู่อย่างนี้ เอ้ย มา ห้าขีดมา แม่เหี้ยไม่มาเฉยวะ เฮ้ยภาษาจีน โอ้โหไหลไปอีกสองกลมสองกลมสองกลมมาจังหวะนี้แล้วอะไรต่อ โอ้โหเหี้ยอย่างสวย เจ็ดร้อย ยังไง สามสามให้มา แล้วไหลจังหวะนี้โอ้โหสองขีด ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเหี้ย เฮ้ยสองขีด อือหือดูสองขีดอย่างสวยเลยเฮีย เอ้ยวายคู่เอ้ยยังแตกอยู่นึกว่าโอ้โหเฮียวายมันคู่อยู่ข้างหลังไงสัตว์เออมันต้องวายคู่ข้างหน้าอย่างงี้แล้วภาษาจีนภาษาจีนช่องแรกเรียบร้อยแล้วสองอือหือนึกว่าสองขีดจะมา โอ้โหมา ขออนุญาตปรับไปที่ bet ห้าสิบนะ อือหือมา
东园一点
ยังไงวายเนี่ยโอ้โหห้า
五条。
เฮ้ย ยังไง ยังไงพระเจ้าชายสองขีดสองขีดสองขีดสองกลมแล้วสามช่องแรกโอ้โหไม่มี
红。
เอ้ยมาสองไออยู่สองแล้วก็ภาษาโอ้โห โอ้สวยจัดเลยเฮีย
东园一点红。
มาโอ้โหนึกว่าจะไหล
二条。
อือหือนี่ตัวทองมันเยอะจัดเลย มายังไง อือหือ
五条。
ฮะอือหือไม่มีเฮียเอ้ยเฮียเอ้ย
二条。
แล้วไหลไหมอือหือ อะไรวะ มึงแตก กันอยู่เดียวโอ้โหไอ้เหี้ย มา วายมาสามมาจังหวะนี้ห้ากลมได้ไหลไปหนึ่งทีสองไอ้เฮ้ย
五条。
ห้าขีดไหลไป โอ้โห เหี้ยพันแปด เฮ้ย มาเฮ้ยโอ้โหวายสามตัวภาษาจีนเฮ้ย
五条。
ไอ้เหี้ย ห้าขีดแม็กสี่พันสาม เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยบทจะมามึงมามึงมาพลึบเดียวเลยไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้พอดีกว่าเหี้ยหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม